ซินแสบาร์โค้ดชีวิตสวัสดีครับในเดือนตุลาคมนี้นะครับจะมีดาวย้ายที่ส่งผลกับทุกคนทั่วโลกเลยนะครับทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย5ดวงด้วยกันนะครับแล้วก็จะเป็นการย้ายทั้งหมด6ครั้งนะครับจริงๆแล้วเนี่ยจะมีดาวอีกดวงหนึ่งที่ย้ายเป็นประจำอยู่แล้วทุกๆ60ชั่วโมงนะครับนั่นก็คือดาวจันทร์หรือหมายเลข2นะครับโดยปกติแล้วผมไม่ค่อยพูดถึงดาวจันทร์นะครับเพราะว่าคนที่ใช้ระบบของผมเนี่ยจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะหรือว่าได้รับบทวิเคราะห์เนี่ยดาวจันทร์ตลอดทุกๆ2วันครึ่งอยู่แล้วนะครับแต่ดาวที่เราพูดกันในรายการเนี่ยนะครับจะเป็นดาวอื่นๆซึ่งนอกเหนือจากดาวจันทร์นั่นเองนะครับซึ่งจะมีระยะเวลาในการย้ายเนี่ยไม่เท่ากันครับบางดวงก็เป็นหลักเดือนนะครับบางดวงก็เป็นหลักหลายๆเดือนนะครับแล้วก็บางดวงก็เป็นหลักปีเลยนะครับอันนี้เป็นรายละเอียดที่ถ้าใครสนใจนะครับอันนี้อาจจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครเนี่ยไม่มีเวลาเรียนนะครับไม่ยากเลยครับง่ายๆเลยก็คือว่าฟังช่องของเรานะครับก็จะได้รู้ทันทุกดาวย้ายอย่างแน่นอนครับเป็นรายละเอียดแบบภาพรวมนะครับแต่รายละเอียดแบบลึกๆจริงๆเนี่ยช่องของผมเนี่ยผมเองเนี่ยได้ทำแอปพลิเคชันนะครับซึ่งอยู่บน LINE เพราะคนไทยใช้ LINE เป็นหลักนะครับสามารถที่จะเพิ่มเพื่อนทาง LINE ครับ @ซินแส ZINZAE ครับแล้วก็กดที่ปุ่มผูกดวงนะครับคุณกรอกเพียงแค่วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดนะครับแล้วใส่โค้ดแนะนำจากรายการของเรานะครับก็คือ456นะครับคุณก็จะได้รู้ลัคนาราศีเป็นวงกลมตรงกลางสีทองเลยนะครับที่ถูกต้องครับแล้วค่อยมาเริ่มฟังกันนะครับว่าเราเป็นคนลัคนาราศีอะไรภาพรวมของดาวย้ายเนี่ยจะส่งผลกับลัคนาราศีของเราอย่างไรนั่นเองครับลัคนาราศีมังกรดาวดวงแรกที่จะย้ายในเดือนตุลาคมนี้นะครับดวงแรกเลยก็คือดาวอังคารหรือว่าหมายเลข3นั่นเองครับย้ายเข้ามาในตำแหน่ง 10 นาฬิกานะครับเป็น ดาวที่จะส่งผลประมาณ45วันนะโดยปกตินะครับก็จะย้ายเข้ามาส่งผลตั้งแต่วันที่3ตุลาคมไปจนถึงวันที่16พฤศจิกายนนะครับสำหรับตำแหน่งนี้นะครับก็เป็นช่องอุปสรรคนั่นเองนะครับสำหรับช่องนี้นะส่งผลโดยตรงก็คือในเรื่องของอารมณ์นะเพราะว่าเลข3เนี่ยเป็นดาวนักรบนะครับพอเป็นดาวนักรบเนี่ยแล้วเข้าช่องอุปสรรคเนี่ยก็คือให้ระวังมากๆเลยในเรื่องของอารมณ์พาไปทำให้เกิดศัตรูอุปสรรคเพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับแล้วก็อาจจะมีเหตุให้คุณต้องหงุดหงิดนะคุณก็ระงับอารมณ์หน่อยนะอันนี้ผมเน้นย้ำเลยนะครับว่าอาจจะต้องระมัดระวังสักหน่อยนะไม่งั้นจะมีเหตุร้ายได้โดยเฉพาะถ้าในช่องนี้เนี่ยคุณมีเลข1อยู่นะครับ3กับ1เนี่ยคือเขาเป็นคู่ศัตรูกันนะครับเวลาเราดูดาวเนี่ยมันดูง่ายๆนะครับคุณผู้ชมครับอันแรกก่อนคือเราต้องดูว่าในแต่ละช่องของเราอ่ะมีดาวจริงอะไรอยู่นะครับแล้วเวลาฟังช่องของผมเนี่ยผมจะพูดอยู่แล้วว่าดาวดวงไหนเนี่ยย้ายเข้ามาในช่องอะไรนะครับช่องเนี่ยมันมีทั้งหมด12ช่องนะครับก็คือเหมือนนาฬิกานะผมถึงพูดตัวแทนของช่องว่าตำแหน่งเท่านั้นเท่านี้นาฬิกาก็คือคุณนึกถึงนาฬิกามันอยู่ตรงไหนล่ะก็ช่องนั้นแหละนะครับอย่างเช่นในดาวอังคารอันนี้ก็คือตำแหน่ง10นาฬิกานะครับ10นาฬิกาก็คือประมาณ ด้านบนทางซ้ายอย่างเงี้ยนะครับก็เนี่ยแหละเราก็ไปดูว่าในช่องดาวจริงของเราอะครับเรามีเลขอะไรซึ่งดาวจริงตรงนี้มันเปลี่ยนไม่ได้ครับคุณผู้ชมถ้าเกิดสมมุติว่าคุณผู้ชมมีเลขอะไรอยู่ในช่องไหนเนี่ยมันก็จะอยู่อย่างนั้นตลอดชีวิตนะครับเหตุผลที่คุณผู้ชมจะเปลี่ยนมันได้นะครับก็คือคุณผู้ชมต้องไปจากโลกนี้นะครับก็คือพูดภาษาชาวบ้านนะครับขอโทษนะครับก็คือตายไปนั่นเองครับ <laughs> แล้วก็กลับมาใหม่นะแล้วก็กลับมาใหม่ต้องกลับมาเป็นคนด้วยนะถ้ากลับมาไม่เป็นคนเนี่ยก็ไม่ได้มาเปิดดู YouTube ดูก็ไม่รู้อีกนะครับว่าอะไรเป็นช่องอะไรนะครับทีนี้เวลาดาวมาเจอกันเนี่ยมันจะส่งผลแบบเจาะจงครับก็คือมันจะเฉพาะเจาะจงลงไปว่าคนนี้เป็นยังไงนะครับผมอธิบายอย่างนี้น่าจะช่วยให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคุณผู้ดูเนี่ยเข้าใจภาพมากขึ้นนะครับว่าเราสามารถที่จะดูแล้วก็คาดการณ์ได้นะครับทีนี้หมายเลข3เนี่ยเป็นคู่มิตรกับหมายเลข6ครับแล้วก็เป็นคู่ศัตรูกับหมายเลข1ครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้คือตำแหน่งอุปสรรคแปลว่าถ้า3เจอคู่ศัตรูมันปะชงเชงชงเชงกันแน่นอนนะครับก็ในช่องอุปสรรคด้วยก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นคู่มิตรกันนะครับก็โอเคแหละเขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมมันไม่ดีแต่ว่ามันเจอเพื่อนเกลอมันยังกอดคอกันไปได้นะมันยังแบบว่าเฮ้ยลำบากก็ไปด้วยกันร่วมทุกข์ร่วมสุขกันเว้ยเพื่อนอะไรเงี้ยเห็นภาพไหมแบบนี้มันก็จะดีนะครับแต่ทีนี้ความหมายรายละเอียดเนี่ยก็สามารถที่จะอ่านได้เลยนะครับในแอปพลิเคชันทาง LINE นะเป็น LINE แอดนะซินแสนะครับซึ่งผมทำมาเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยอ่านเรื่องราวของตัวเองโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลนะว่าฟังแล้วเนี่ยเราจะรู้ได้ไงของตัวเองเป็นยังไงนะครับก็รู้ได้ง่ายๆนะครับก็ไปเพิ่มเพื่อนทาง LINE แล้วก็กดอ่านนั่นเองดาวดวงที่2นะครับคือหมายเลข4ดาวพุธนั่นเองนะครับย้ายเข้ามาในตำแหน่ง7นาฬิกาเห็นไหมผมพูดตำแหน่งอีกแล้วเห็นไหมนะซึ่งจะส่งผลตั้งแต่วันที่3ตุลาคมไปจนถึงวันที่23ตุลาคมเวลาผมพูดคำว่าส่งผลตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่เนี่ยก็คือแปลว่าดาวเนี่ยมันอยู่ในช่องนี้นานแค่ไหนไงครับแล้วมันก็จะต้องย้ายอีกอย่างเงี้ยนะครับช่องนี้เผอิญเป็นช่องความเจริญนะครับก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะเลข4คือการสื่อสารการพูดคุยพบปะเจรจานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้ามาในตำแหน่งความเจริญแปลว่ามีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโอกาสดีๆมาจากไหนครับมาจากคำพูดคำจาของเรานั่นเองครับเพราะว่าเลข4ดาวพุธเนี่ยมันเป็นดาวแห่งการสื่อสารนะครับดาวแห่งการพูดคุยดาวแห่งการเจรจาโอกาสใหม่ๆในชีวิตนั่นเองนะครับส่วนเลข4เนี่ยชอบเลข2ครับแล้วก็ไม่ชอบเลข8นะครับถ้า4เจอ2อันนี้ก็ถือเป็นเรื่องดีนะครับเป็นดาวคู่เป็นที่รักแต่ถ้าเกิด4เจอ8อันนี้ถือเป็นเรื่องไม่ดีนะครับเพราะว่ามันเป็นคู่ศัตรูกันนั่นเองครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลข9นะครับก็จะย้ายเข้ามาในตำแหน่ง4นาฬิกานะครับส่งผลตั้งแต่วันที่ 4 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับช่องนี้เป็นช่องความเสียหายครับเลข9เนี่ยโชคดีของคุณแล้วนะครับเพราะว่าเป็นเลขดาวบาปบุญบาปนั่นเองนะครับคือเป็นดาวที่ให้ผลในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อนะครับเทคโนโลยีแล้วก็ต่างประเทศนะครับพอเข้ามาในช่องความเสียหายเนี่ยก็แค่ระวังรักษากายวาจาใจให้ดีอย่าผิดศีลธรรมเพราะมีโอกาสที่จะทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับทีนี้คุณไม่ต้องกังวลเพราะว่าเลข9เนี่ยไม่ว่าจะเจอกับเลขอะไรนะครับก็ถือเป็นเรื่องดีหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็สบายใจได้หายห่วงนะแค่ควบคุมหรือว่าดูแลชีวิตตัวของคุณเองให้ดีว่าไม่ไปออกนอกลู่นอกทางไม่ไปผิดศีลผิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเกิดเหตุร้ายอย่างรุนแรงขึ้นนะครับเพราะว่าเลข9มันเป็นดาวเรื่องของงานบุญนะเป็นดาวบุญนั่นเองนะครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลข1นะครับหมายเลข1เนี่ยย้ายเข้ามาในตำแหน่ง6นาฬิกานะครับส่งผลตั้งแต่วันที่18ตุลาคมถึงวันที่17พฤศจิกายนนะครับตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งการงานนะครับแปลว่างานที่คุณทุ่มเทลงไปที่ทำลงไปเนี่ยจะช่วยให้คุณโดดเด่นหรือคุณจะโดดเด่นมากขึ้นจากงานที่คุณทำนั่นเองนะครับทำให้คนมีชื่อเสียงนะแล้วก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณได้รับมอบหมายให้มีความรับผิดชอบมากขึ้นนะครับหรือบางคนนะครับก็คือมีเหตุสำคัญที่ให้ต้องตัดสินในเรื่องบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะครับสำหรับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลข6นะครับดาวศุกร์นะครับย้ายตามเข้ามาติดๆเลยนะครับย้ายเข้ามาในช่องนี้เป็นช่องเดียวกันนะครับก็คือช่อง6นาฬิกาครับเป็นช่องการงานนะครับส่งผลตั้งแต่วันที่21ตุลาคมไปจนถึงวันที่14พฤศจิกายนนะครับเลข6เนี่ยเกี่ยวข้องกับความสวยความงามนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของเสน่ห์นะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินความรักนะครับเพราะฉะนั้นเข้ามาในตำแหน่งการงานแบบนี้นะครับถ้าอยากมีเสน่ห์ถ้าอยากไปติดต่อแล้วได้เงินนะครับก็แต่งตัวให้เหมาะสมนะครับแต่งตัวให้ดูดีก็จะช่วยให้ได้เงินได้ง่ายๆมากขึ้นนั่นเองนะครับหรือไปในสถานที่หรูหรานัดในสถานที่ที่ดูดีนะครับก็จะช่วยให้การงานราบรื่นขึ้นนั่นเองนี่เป็นเทคนิคนะครับโดยเฉพาะถ้าเรามีเลข3เจอกับเลข6นะครับอันนี้เนี่ยก็จะช่วยให้มีผลดีมากกว่าผลเสียเพราะว่าเจอดาวคู่มิตรกันครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปเจอเลข7อยู่นะครับแล้ว6เข้ามาแบบนี้6 7คือคู่ศัตรูกันนะครับแปลว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกครับเหตุอะไรที่มันดีๆที่มันควรจะดีเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปโดยที่คุณไม่ได้ทันตั้งตัวครับนะดาวสุดท้ายปิดท้ายนะครับก็คือดาวพุธหรือว่าหมายเลข4นะครับย้ายเข้ามาในตำแหน่ง6นาฬิกานะครับก็เป็นช่องการงานนะคือพูดง่ายๆว่าตามเข้ามากันเป็นติดๆนะครับเปิดมาด้วยเลข1ก่อนนะครับเสร็จแล้วก็มาด้วยเลข6แล้วก็มาด้วยเลข4นะครับย้ายรวมกันในช่องเดียวกันเลยนะครับหมายถึงว่าการงานก็เข้ามาได้ดีเลยนะครับในช่วงปลายเดือนนี้นะครับจนถึงต้นเดือนพฤศจิกายนเลยมีการติดต่อพูดคุยเจรจาเรื่องงานนะครับมีคนสนใจงานของคุณรวมไปถึงอาจจะทำให้คุณเนี่ยขายสินค้าหรือบริการได้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ตกงานนะครับก็มีโอกาสได้งานใหม่ครับแต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่ที่ความสามารถแล้วก็การนำเสนอของคุณด้วยนะครับแค่ระวังอย่าให้4ไปเจอ8ครับถ้า4เจอ8เนี่ยอาจจะไม่คุณเบี้ยวเขาเขาก็เบี้ยวคุณนะครับนะแล้วก็ แต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นคนพนักงานเบี้ยวบริษัทมากกว่าบริษัทไม่มีโอกาสเบี้ยวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิด4เจอ2นี่ถือเป็นเรื่องดีเลยนะครับเพราะว่าเป็นดาวคู่มิตรกับของหมายเลข4นั่นเองครับทั้งหมดที่กล่าวมานะครับก็เป็นภาพรวมใหญ่ของลัคนาราศีของคุณนะครับอย่าลืมนะครับว่าเราจะดูดวงเนี่ยเราต้องฟังและดูแบบเจาะจงเท่านั้นครับถึงจะมีประโยชน์อย่างแท้จริงนะครับถ้าคุณมัวแต่ไปฟังเพียงแค่ราศีคุณอาจจะฟังผิดได้นะครับเพราะคนที่จะเกิดลัคนาราศีและราศีเหมือนกันในโลกนี้มีเพียงแค่ 8% เท่านั้นนะครับก็คือถ้าเอาคนมา100คนนะครับจะมีคนที่มีราศีกับลัคนาราศีตรงกันแค่8คนเท่านั้นครับอีก92คนเนี่ยไม่ตรงกันเลยนะครับและเหตุผลที่มันไม่ตรงกันก็เพราะว่าทุกคนเนี่ยสามารถเกิดในเวลาที่แตกต่างกันนั่นเองไงครับตรงนี้แหละครับเป็นคีย์สำคัญเลยนะครับที่หมอดูส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้อธิบายให้คุณได้เข้าใจนะครับแต่ว่าผมเองเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยฟังเรื่องที่ตรงกับตัวเองอย่างจริงๆจังๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงทำแพลตฟอร์มหรือ LINE แอดซินแสบาร์โค้ดชีวิตขึ้นมานะครับสามารถเพิ่มเพื่อนทาง LINE นะครับแอดซินแส ZINZAE นะครับจากนั้นก็กดที่ปุ่มผูกดวงนะครับแล้วก็กรอกวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดใส่โค้ดแนะนำว่า456เพื่อที่จะเริ่มต้นใช้งานได้ฟรี30วันนะครับถ้าไม่ใส่โค้ดจะได้ใช้เพียงแค่7วันนะครับและเมื่อครบกำหนดแล้วไม่ต้องกังวลนะครับเราไม่มีการผูกอะไรกับ True DTAC AIS นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีการตัดเงินคุณได้ครับระบบนี้เป็นระบบที่ไม่ได้ใส่ข้อมูลส่วนตัวเลยครับไม่มีการใส่ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์บัตรเครดิตอีเมลบัตรประชาชนเพราะฉะนั้นไปตัดเงินคุณไม่ได้ครับคุณสามารถใช้ด้วยความสบายใจ 100% ได้เลยครับและเมื่อคุณเห็นว่ามีประโยชน์คุณค่อยกดแชร์เพื่อให้เพื่อนของคุณได้ลองใช้งานฟรีเช่นเดียวกันนะครับคุณจะได้รับวันเพิ่ม ได้รับวันเพิ่มฟรีครับจากนั้นคุณก็จะใช้งานต่อโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่อยากยุ่งกับใครนะครับคุณก็สามารถที่จะกดเติมวันใช้งานได้ครับก็มีแพ็กเกจตั้งแต่แพ็กเกจรายสัปดาห์นะครับรายเดือนครึ่งปีและ1ปีนะครับให้คุณเลือกใช้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณต้องเป็นคนโอนเงินด้วยตัวของคุณเองด้วยสติสัมปชัญญะอย่าง 100% นะครับเพราะฉะนั้นขอย้ำอีกครั้งว่าระบบนี้ไม่มีการตัดเงินอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นคุณสามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยอย่างแน่นอนครับและพบกับผมได้ใหม่นะครับในเดือนถัดไปครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย 100% เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน LINE ไปที่เพิ่มเพื่อน add LINE เมื่อเข้าสู่หน้า LINE ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา